เอ้ยอิ่มก็เป็นวันนี้สบายดีเด้อป้าลุงเฮ้ย เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อบุญพามาขึ้นเฮือนเอ้ยหมู่พี่น้องเอ้ย วัฒนา อิ่มให้เอ้ยหมู่ไหม <laughs> เอ้ยหมู่เอ้ย อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อืม ตกไปแล้ว ตกไปมาที่อื่นกับบริยานนั่นแน่ ติ้วติ้วคือเก้าผัว เขาเรียกเขาเรียกครับ ฝนตกเออตกไปแล้ว หาพี่อยู่ฝนตก เหยียบยังลูกนะ แล้วใส่เกิด
เร็วเร็วเร็ว หืม
พูดจาแม่ก่อน บอช่าง บอบอ เล่นบอไปสั้นบอสะให้สิพูดแนวนี้ไม่พอเลย บอบอ โอ้แม่สิตกแล้วแม่สิตกแล้ว
ให้กินข้าวบ่เนี่ย
บุญน้ำเนี่ยพอบุญพางผักข้าว อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ ตกตุยเด้อ
โอ้ข้าวเขาเนี่ย
ข้าวบ่ ยังข้าวน้ำพอบุญบ่
อืม
แค่มาทองอ่ะ บุญนะ เป็นหมูบาง
อืม อืม
ช่องสีหวานแท้ โอ้เหยียบโทรศัพท์ปลาแล้ว
ฮะ อืม
บานบ่ปะ
อืม
บานบ่
อืม
โมจำให้อ่านนะมั้ง
อืม
จำให้อ่านนะ
อืม เฮ้ย อ่ะ
มาค่ะ กินบ่ใจสิกินบ่
อืม อ่า อืม ฮะ
อืมบานแท้
หมดเลย แจกซอง ฮะ
แกะเลย
ฮะพอแล้วป่ะ กูไม่ได้กินนั่นกินไม่ได้
อิ่มนะ
อืม
มันบาน
ฝนตกแดด
อืม
บ้านบานกินบ่อ่ะ บานนานนะ
อืม
อยากกินเนื้อมันครับ
พาไม่ค่อยเนื้อมันนะ
อืม
หาท้องอยากกินเนื้อ
กินเนื้อมัน
อืม
บ้านบานแนะนำ
เท่นะ
หลานเลย
เอา
อยากกินเลย
โอ้แซ่บแซ่บแท้
โอ้คือเป็นแต่แพงแท้
เอาบ่วง
ดำจอยลง
เอาบ่วง
เอาบวงน้ำเหล้ามากิน
เอาบ่วงวะ
พาแล้ว มา
กินป่ะ
น้ำมันแซ่บแซ่บไป
หม้อบวงไหม
ให้ ให้กินน้ำ
เอาไปนั่นน้ำกระโต
ให้กินน้ำ
กินเที่ยงนะ
หวานคักชับหวานจะจ้อย
เนื้อมันงาม
มึงในผ้าแล้วนะ มีแต่มันยิ่งนะฮะ
ก็ได้ เราไม่มีพอ
ฮะ
พอเราไม่มีเลย
อืม
อืม จิ้มให้ร้านตัวแรกกระบึงกระบืออยู่
เอาไว้ลูก
น้ำบ่
จับได้แล้ว
อืม
จับมา
อืม
นะวัด เอาลูก
เอา
เอา
นั่งดูในลูกล่มนะฮะ ตามเครื่องเสียงคนได้ <laughs> อืม แซ่บ
อืม อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ย่านนี่มันเป็นบ้านเพื่อนบ้านกัน
ว้า
<laughs> มันไม่ย่านยังเลย
ว้า ว้า น้องมันเล่นมันก็เล่น
เอา
เอ้ยมูให้ฮะ
น้องมันก็ไม่ได้เล่น
ผู้เอื้อยมูตัวนั้นเลย มันเอื้อยมูนี่นะ ไม่ให้อะฮะ ต้มไม่ลูกล่มไหน
เอา
หมอกินบ่
เนี่ยจ่าสองคน
หมอกินบ่
บานพบานบ่อยากก็ยากแล้ว
ไป
ชิมก่อนเนาะ
ไปนะ
หวานปะ
ไปไปเลยเด้อ เลยเลยไปนี่
ไหน
เวลาเดี๋ยวเขามาเล่นเนาะ
ไปโอ้หมอ
เออมาโอ้ตกกันลูก
เอาไปวัด
ไปไปให้พ่ออุ้มไป
เด้อให้เสียรถพอเลย
มาถุง เดี๋ยวไปมา
เขาคือกินมาบ้านน่ะ
ถือแล้วถือบ้านค่ะ
ให้เกลือลูก
ไม่เอาลงมาเอาแพ้ปอกหัวลูกกันไป
มาบวง
เอ้ยยันตกนี่ฝนตกนี่
ฝนตก
ดีดีไป
ดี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 แม่จ้อยบ่ ดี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 ด
ฝนตกฝนตก ตกไป ฝนตก นี่ตก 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 นี่ตก
หันตกลิ้นบาดในโมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเลย
เอาออกลูกบาดนี่ เอาออกบาดนี่เออ อืม
ไปไปน้ำเมย์วันนี้ไหม
ไม่พี่บาดนี่
ไปน้ำเมย์ก่อนไป
มึงไงไอ้โม โมมา
เร็ว โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮะ
เอา
ฮะ หัวปกลูกข่อย หมอไปปิดประตูเหรอ
อืม
ตู้แล้วป้า
อืม
ฮะเป็นใช่ ปิดมาจอยกะเปิดเป็นเนาะ
อืม
ฮะมาหนาขับรถพี่ป่ะวันนี้
เออ ไป
ห่อนแฮะ
ไปลูกไป
มาพี่ลูกมา
มั่นใจ
ฮะ
อ้ามถือนี่นะมามันเสียว่ะ
อืม
มั่นใจ
ไปไปเมย์ก่อน
มาพี่ลูกมาพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจึงบึ้นไป
มาพี่สิจำยังเบื้อนนั่น
ไปไปนะแม่
ได้ โอ้ยบาดเลย
เอาเปิด
โอ้ เย็นเด้ เย็นบ่ดูหนาวลูก เย็นบ่ดูหนาว
เออเออ ไปไป
มามันนี่มาไอ้ป่าขับรถมามันนี่มา
เร็วเร็วเร็ว
มันเมย์ไว้ เออปิ๊กปิ๊ก เดี๋ยวพาไปดิ่นไซโลได้นี่นะ
ใช่ว่าจังหัวเออเออว่ะ
เออบ่นั่นบ่ปิกไง อืม เออหมูปิดที่หรอกฝนตกที่หรอก
เอาเอา ไปไปไป
มามีมามีมา เออปิกกัน เออปิกกับปิกหรอก เอ้า เอ้า โอ้ รถมีน้ำวะ มันเหี่ยววะลูก โอ้รถป่าเหี่ยวก็เป็น เหี่ยวก็เป็นรถป่า อืมเจ็บแขวเลยแม่จ่อย พูดมันแนวบ่ ลองเลย
พูดได้บ่
แขวแตกมันพูดไรครับ มันเจ็บได้อ้วนสินตอมไงวะคากัน
มันเจ็บแบบ
เวลาเขาหยำลงสินะ
ทรมานใจ
ปวดมันสิแม่งอ่ะ อ้าวหมวก หมวกกันนี่แล้วซื้อมาแต่เขาไปเที่ยวปีนั่นแหละ
ใช่นี่ประมาณนี้
อืม มันบ่เห็นมันบ่มันบ่เห็นหมวกชาแนลเลย เห็นหมวก
เออ ฮึบ
อืมอืม อืม เอา เอามึงนี่กล้องนะ ไปจ้ะพี่น้องไงเดี๋ยวจะสคลิปกัน โยกเยกโยกเยกล่ะ นั่งขาเด้อ ตกได้หาลูก ตกหา เมื่อมานี่หาก็มาฮอดเซเว่น พี่น้องเนาะสี่สี่ สามแยกเซโน สิพากันลงไปสวนสนุก ต่อ วาสนา หาพ่อบุญก่อน
อันนี้ก็หาสุด
หาพ่อกันเด้อ
แล้วพอมันออกมา
หาปลาก่อน เย็นมั้ลูก เย็นปะ เย็นจ้วยปะ
โดย เออนะ เออบ่นางกลางบ่
อ่าปัดให้อีก
ขอบคุณค่ะ
อ่านั่ง อ่านั่ง <laughs> หาพ่อบุญบ่ลูกบ่
อ่า อ่า ติ
หาพ่อบุญบ่
อ่านั่ง
เอาเจ้าจะไปใช้จ้ะนั่งอะแม่
เจ้าจะไปใช้ให้อานั่ง เอาไปเสร็จยังลูก
อีด่าจะไปเช็ดหยัง
จะไหนโมบ่ เออหนาโม
บอกไอ้มู่ไปช่วยหน้าไปเถอะ
ถูกลอตเตอรี่ถูก เบิดละบ่น่ะ เอาเอาไปใช้นะเฮ้ย
แต่
หาคุกหาเนาะ
คุมมันมาซ่อมมาจักมานี่นะ เออเห็นปลาบ่นะ คุมมาได้มาเลยดู มานี่นะ แม่ปะ
มาแม่ลูกมาแม่
คุมมาได้มา คะแนนคุมมากกว่าบอกไปลูกบอกไปมาเลยมาเลย ไปไปเลยไปเลย มาได้มา เอากุญแจให้พ่อเปิดรถไปลูกไป ผู้ดีไปฮอดผู้ดีดิ่น <laughs> พากันลงไปสวนสนุก
โอ้ย
ฮ่า
โอ้ย เฮ้ย
ฮะเกือบลูกเฮียบอก
เอา
มาพี่ดูมาพี่มาแม่ไว้
เอาแม่ไป
มาเลยมาเลยแม่ไปไปนี่เปิดให้พ่อปิดประตูเลยปิดประตูมาก่อนไป ตกบ่ลูกบ่ ฝนตก ฝนตก พาวาสนามาไอเต็กเดี๋ยวฝนตกซ้ำ ต่อตั้งแต่ผู้เพื่อนไอ้โมผู้ยังไม่ทันน่ะจบอยู่ <laughs> พอกับข่าวนี่มีขายอยู่ในนี่บ่
นี่ นี่จะอยู่ทุ่งกับผัก
อ่ะ
ไอ้ที่นี่กินเนี่ย
จะไปยังโด่งนะ
เจ้าพ่อขอตั้งมาอัน ทางคาสิโนบ่บอลบ่
ฝนพระ ฝนพระเฮ้ย สร้างว่าแค่แบบ ไม่ได้ดิ่นซัก มาลิ่นกับฝนตกห้ามไว้ตกเมื่อไหร่กับฝนตกนะ อดเอากับบ่ได้ จะอยากบ่ดู อีได้อยากบ่ เออบางแน่ลูกเจ้าอยากค่ะปะแกงหัว อยากบ่
พี่พี่พี่กินนมใช่ไหม
กินขนมมีน่ะเนอะ กินป่ะ ฝนตกแล้วเมื่อบ่ไล่ซ้ำ ตก ยับเขาอีกไงลูก ยับเขาอีกไง ฝนตก
ตรงนี้ นี่ฮานามิ
นั่งน้องดอกเออ นั่งกินน้ำเมื่อยอ่ะ
อ่ะ
นี่นะนมกับแม่ซื้อให้สามแพ็คไป นี่
มาแม่
ทำสิกินน่ะนี่
บ้านเฮาไปตกเอง
มา เออ
ไปเยอะ
โต๊ะนี่เขาเมียนให้นั่งบ่หรือว่าเขาไว้ขาย
ตกได้ลูก มันตกตา
บ่ไปลูกบ่ไปไปยังสิมาอยู่ ไปสิเอารถมาใกล้ๆนี่ เออรถมาใกล้ บ่ไป โห แล้วแม่จอยบอกว่าให้จอดใกล้ๆนี้ป่านี่ ไปลูกไปแข่งฝนได้
จะบอกละ
เออแข่งฝนได้บ่สบายได้คักว่าสไลเดอร์น่ะลูก เล่นคักอยู่บ่ คักบ่ลูกคักบ่ อีหล่าคักบ่ ฮะ ฮะ โอ้ ซื้อตำหุ่งกินในห้วยเลย คักเลยนี่นะ ป่ามาแล้ว โบกมือแล้วเนี่ย โบกลงมาจอดพี่จอดพี่แขก บอกแล้วนะแม่ มันตกแห้งชับ ฝนตกแล้วไม่ได้ดินเนาะ ไอ้ฝนตกฝนตก ฝนตก
ถ่ายเอาแต่เครื่องข้อเอาลงมาว่า
ตก
เออนี่นี่ได้ถ่ายเอาอยู่ตีนาคุณ
นั่งดีๆนะพ่อลุงนะ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ไฟแรงแล้ว
ให้แรงมั้
ไฟแรงแล้ว เขียวแล้วเขียวแล้ว เขียวแล้ว
นั่งลงนะลูก
เขียวแล้ว โอ้ท่านกินขนมเลย ได้เวลากินแล้วบัด
อืม
ฝนตกฝนตก ไปใส่กับฝนตกมานี่ ไปบ้านในหมู่กับฝนตกมาพี่ก็ยังฝนตกอีกอยู่ปลาลุงเอ
กระแลมก้ระแลมหลอดเดียวแพงกว่าขนมสองถุง
ย เท่าไรเคยหลอดหนึ่ง
สามสิบหก
ขนมถุงหนึ่งสิบสามพัน
ขนมสองถุงเช้าหก ร้อยกิโลลูก
ตกจ้า
มานี่บ่ตก
มานี่บ่บ่ตกเอ้า สร้างว่าแท้บัดนี้นะ <laughs>
อืม
เอ๊ะมานี่แบบยี่ๆหน่อยนึง อ้าวฝนตกบ่ทั่วผ้าพี่น้องเอ้ยฝนตกบ่ทั่วพื้นที่
พออยู่บ้านเฮาไปตกก็อยู่
เดี๋ยวพาอันเก็บกล้วยแห้งไงแม่จ้อยไข่ยลอกแห้งแหละ ตกจ้ามานี่ก็ตกฮะเมื่อกี้นี่ก็บ่ตกมานี่ก็ตกอีก มาทางนี้มันแจ้งทางนั้นมืดเลย ฮึ ลูกข่อยหิวแล้วบาดนี้นั่งโจรอแล้วบาด <laughs>
เอาออกไว้หน้าถุงเท้าเลย
เอาออกแล้วลมมันร้อนนะ ถุงเท้าคือใหญ่แท้ถุงเท้าอะ บ่หรอก คักบ่ลิ้นสไลเดอร์นะ
ค่ะ
ไปสาวน้องพี่น้องแล้วป้าจ่อยว่าที่จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณกับคนหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมนะป้าลุงเลย นี่ก็ไปแล้วฝนก็ตกพี่น้องเนาะ
คนชาคนนั่งกินนะ